อย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความหวังใหญ่ของเราเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ16 สิงหาคมเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่อุดรธานีกันหน่อยเพราะว่าที่อุดรธานีเนี่ยเขาไปดูต้นอินทผลัมที่เขาบอกว่าคล้ายพญานาคค่ะกลางสวนยางพาราแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยนะเพราะมีคุณป้าท่านหนึ่งอยู่ๆนะคะ เขาก็เหมือนกับมีใครมาเข้าร่างของเขาที่สวนยางพาราของนายลำพองนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เสียงมาแล้วนะคะเสียงมาแล้ว
ปลูกได้ยักปีละ
คือชาวบ้านเนี่ยไปพบต้นอินทผลัมอายุประมาณ3
ประมาณเอาประมาณยักปีเนี่ย
ปี เดี๋ยวไปดูก้านใบหน่อยนะก้านใบเนี่ยเขาบอกว่าแปลกคล้ายพญานาคอยู่กลางสวนเลย เจ้าของเนี่ยเขาปลูกแซมอยู่กับต้นยางพาราต้นปาล์มต้นทุเรียนในพื้นที่9 ไร่อ่ะคือบอกคะเบิ่งแน่ เหมือนไหม เหมือนนะ นี่เห็นไหมคะที่เขาชี้กันอยู่นี่ท่านผู้ชม
กิ่งต้นอินทผลัม
ลักษณะแปลกๆคล้ายพญานาคไม่ใหญ่มาก นะคะด้วยความที่สีเขียวด้วยเข้ากับต้นไม้ก็เลยอาจจะมองเห็นยากหน่อยนะ นี่ คือความแปลกเนี่ยขดงอเหมือนพญานาคโคนต้นยาวประมาณ30 ฟุตปลายของก้านมีใบติดกันคล้ายห่อหุ้มปลายหัวรูปทรงคล้ายพญานาคนะคะแล้วก็มีปลายของใบต้นอินทผลัมนับได้จำนวน19 ใบ ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าก้านใบของต้นอินทผลัมคล้ายพญานาคแน่นอนเพราะว่าดินแดนแห่งนี้คือดินแดนวังนาคินคำชะโนดเพราะที่นี่คืออุดรธานีไงคะนี่นะคะเหมือนไหมคะ ต่อมาค่ะแน่นอนนะคะว่าชาวบ้านเขาก็เลยนำธูปมงคลมาจุด เพื่อที่จะตามหาเลขเด็ด โดยธูปมงคลเห็นเป็นเลข844 844แล้วท่านผู้ชมนะ44นี่เอื้อยซื้อไปแล้วนะงวดที่แล้วนะแล้วก็มีชาวบ้านมาดูก่อนหน้านี้ได้เลขเด็ด
รูปทรง พญานาคว่าแม่
เลขเด็ดคืออะไร
เป็นยังไงคือ
844ไปแล้วใช่ไหม
แซมกับต้นยางนี่เนาะ
157แล้วก็
ปลูกได้โดนบ่ครับบอกฟังหน่อย
45 แต่บางคนก็เล็งเลขเด็ดไปที่จำนวนใบของก้านต้นอินทผลัม19 ใบที่เอื้อรายงานกันไปเพราะว่าอยู่ในพื้นที่9 ไร่แล้วก็หมู่ 9 ด้วย ต่อมานะคะมีคุณป้าวัย58 ปีเป็นชาวบ้านไร่ศรีสุข คุณป้าท่านนี้เดินทางมาดูต้นอินทผลัมปรากฏว่าจู่ๆป้าสุบินเนี่ย
ผมทำไม่ถูกต้องทำยังไงบ้างแม่
ก็บอกว่าขนลุกแล้วพูดว่าพวกเจ้าทำไม่ถูกนี่ไปดูอาการของคุณป้ากัน
แบบไหนครับต้องมีขันห้าขันแปด
เพี้ยนกับพ่อบ้านกันแล้วบ้า
ทำแบบนี้ไม่ถูกใช่ไหม ท่านปู่บอกว่าทำไม่ถูก เราต้องไปเอาธูปขันแปดขันแปดหรือขันห้ามาแม่
ขันห้าขันแปด หมากผู้
ลูกหลานต้องได้ขอโทษปู่อะไรไหม
ถูก
แม่บอกหน่อยลูกหลานทำผิดอะไรต้องขอโทษปู่แทนหน่อยครับ
เฮ็ดจังไดถามปู่ด้วยเพิ่นให้เฮ็ดจังได
เออ แม่มาบอกไหม
มาปู่
เออแม่ไปบอกหน่อยปู่หน่อยว่า
ปู่จะเฮ็ดจังไดลูกหลานบ่รู้จัก
ขันห้าขันแปด ขันห้าขันแปดมา
ลูกหลานบ่รู้
เป็นหยังคือบ่พากันมาเฮ็ดดี
ลูกหลานบ่รู้ลูกหลานบ่รู้ คืองาม ขอโทษ
นี่ค่ะคือคุณป้าท่านนี้เนี่ยอยู่ๆเขาก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นนะในลักษณะที่บอกว่านี่ทำไมไม่เอาขันห้าขันแปดมานะคะแล้วก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นสูงเหมือนพญานาคเลื้อยแล้วก็ร้องไห้อย่างที่เห็นแล้วก็วิ่งไปที่ตรงจุดที่เป็นต้นอินทผลัมก้มลงกราบแล้วก็บอกอีกว่าเนี่ยอยู่ที่เนี่ยมานานอยากอะไรก็ไม่ได้กินแล้วก็ได้ยินเสียงคนถามใช่ไหมคะว่าปู่จะให้ลูกหลานทำอะไรเพราะเขาเชื่อแล้วว่าปู่น่าจะเข้าร่างปู่จะให้ลูกหลานทำอะไรอยากจะได้อะไรลูกหลานจะนำมาถวายและขอโทษขออภัยหลายๆจากนั้นนะคะป้าสุบินเนี่ยก็ก้มกราบอีกครั้งเหมือนปู่ออกจากร่างไปนะคะ คือก็บอกว่าเนี่ยทำไม่ถูกนะธูปเทียนก็ไม่พากันเอามาทำไมไม่พากันทำดีๆอย่ามาขอเลขง่ายๆขันห้าขันแปดก็บอกเอามาที่เพิ่นบอกนะคะ ก็คือว่าเหมือนทำอะไรไม่ถูกอยากจะให้เอาขันห้าขันแปดมาอยู่ที่เนี่ยอยากจะทานอะไรก็ยังไม่ได้ทาน แล้วคุณป้าท่านนี้เนี่ยพอได้สตินะคะก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้สึกตัวนะแต่เชื่อว่าปู่ศรีสุโธเข้าร่าง คนที่มาขอเลขวันนี้ทำไม่ถูกปู่ท่านมาอยู่ที่นี่นานแล้วไม่มีใครศรัทธาเลยท่านอยากให้เจ้าของที่ของที่นาตรงนี้ก็คือเอาขันห้าขันแปดนะคะมาจุดธูปขอขมาท่านไม่ใช่จู่ๆอยากจะมาขอลงขอเลขก็มาจุดธูปเอาเลยแบบนี้ถือว่าทำไม่ถูกนั่นเองนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมนะก็157 45 844 มี 19 ใบนะคะว่ากันไปนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธานะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันต่อนะคะอันนี้ที่อุดรธานีเนาะพักไว้ก่อน มาที่ชลบุรีค่ะชลบุรีเนี่ยเขาก็ไปส่องเลขเด็ดกันนะ ที่ตำบลบึงนะคะที่วัดจุกกระเชอที่อำเภอศรีราชาค่ะคึกคักเหมือนกันเพราะมีประชาชนเยอะเลยนะคะทยอยเดินทางไปกราบขอพรท้าวเวสเศรษฐี จุดนี้คือท้าวเวสเศรษฐีนะคะก็มาขอความเป็นสิริมงคลแบบไม่ขาดสายเลยก็มาทั้งดอกกุหลาบแดงน้ำแดงประทัดนะคะกราบไหว้กัน มีสาวโรงงานท่านหนึ่งนะคะมาจากจังหวัดระยองเนี่ยหนึ่งในคนที่มากราบไหว้ท้าวเวสเศรษฐีบอกว่ามากราบไหว้ครั้งแรกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้เลขเด็ดจากเลขธูปที่จุดขอโชคลาภก็ไปซื้อหวยแล้วก็ถูกรางวัล5 ใบได้เงินเกือบล้านเลยนะคะแล้วก็กลับมาที่วัดแห่งนี้แล้วก็เอาดอกกุหลาบสีแดง99ดอกน้ำแดง2ขวดพร้อมด้วยผ้าแดงพับใหญ่1พับมาถวายองค์ท้าวเวสเศรษฐีนั่นเองนะคะนี่ค่ะก็มีคนเล่าให้ฟังนี่มีคนเคยได้เลขตรงนี้แล้วก็ได้รับโชคไปแล้วไง อีกที่หนึ่ง ไปที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะตรงนี้นะคะปรากฏว่า หลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิงหมาแหงนของหลักกิโลเมตรในพื้นที่บ้านหนองหินบ้านนานะคะ ไม่รู้ใครเป็นมือดีมาลอบเผาไปงวดที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เลยพากันนำหลักกิโลเมตรจำลองนี่ค่ะท่านผู้ชม คืออันนี้เนี่ยพังไปแล้วนะแล้วก็เอาเนี่ยหลักกิโลเมตรจำลองมาก่อสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วตรงริมหนองน้ำอีสานเขียวนะคะห่างจากหลักกิโลเมตรเดิมประมาณ50เมตรมีประชาชนท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าคือเดินทางมาจากลาดกระบังกรุงเทพเลยนะในช่วงของวันหยุดก็มาเที่ยวงานมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ด้วยหลังจากนั้นมาดูหลักกิโลเมตรที่ถูกเผาแล้วก็มาดูหลักกิโลเมตรที่ตั้งขึ้นใหม่เพื่อขอโชคที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จุดธูปเทียนเพื่อขอโชคลาภในขณะที่จุดธูปแล้วก็มาหยิบลูกปิงปองเสี่ยงโชคปรากฏว่าได้เลข59 59นะท่านผู้ชมนะหลังจากที่ธูปไหม้หมดก็พบเลข123เอ๊ะทำไมงวดนี้เลขเยอะมากก็เดี๋ยวจะเอา123นี่แหละค่ะแล้วก็เลข59ไปเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้ นี่นะคะท่านผู้ชมเจอเลขเด็ด3จังหวัดนะคะที่มาฝากกันนะคะก็มีทั้งต้นอินทผลัมใช่ไหม ท้าวเวสเศรษฐีแล้วก็หลักกิโลเมตรนั่นเองอะลองเลือกกันดูนะคะพรุ่งนี้ถ้าเผื่อใครยังเลือกไม่ได้นะถ้าเผื่อใครยังเลือกไม่ได้นะคะแต่ที่แน่นอนนะคะก็เอาเบาๆเท่าที่เราไหวนะ เท่าที่เราไหวนะคะ ถามว่าเราเข็ดหรือเปล่า ยังไม่เข็ดนะคะถ้าเลขเด็ดยังไม่หมดนะคะ นี่ก็อย่างที่บอกกันไปนะนี่ท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเขาไหว้เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจอะส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นความสบายอกสบายใจกันด้วยก็ว่ากันไปซื้อแบบที่เราไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋าของเรานะคะในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะโชคดีในวันพรุ่งนี้ทุกท่านเลยนะคะนี่คนไทยสู้ทุกงวดจริงๆนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ